บ่เป็นหยังเราใส่ไปเลย
เพราะว่าที่แรกบ่ได้ว่าสิ
เดี๋ยวก็ละลายนะครับเพราะว่าไฟเราแห้งอยู่แล้ว
ก็ละลาย
อืม
สวัสดีพี่อาเคียงมารอบสองนะคะ มารอบสองสวัสดีจ้า คือได้หลายจังเลย
ไก่มั้ง
อืม
มันคือหลาย ราคาอยู่เลยพอดีละ กับข้าวกับปลากับแกล้มน้ำนิดหน่อย มื้อก็เบิดมือนะครับกินอีกเบิดมือเทใส่กระถาง ข้างหลัง ตุ๋นไว้เลยนะครับเอาให้นุ่มๆ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากเคาะหน้าจอรัวๆนะครับ เคาะหน้าจอเคาะใจให้บ่าวเล็กนั่นเลยครับผม ผู้ใดกดไลค์บ่เป็นนะครับก็เคาะหน้าจอรัวๆนะครับเคาะรัวๆเลยนะครับ สวัสดีหกสิบสามท่านวันนี้ก็สิยอดหน่อยจักหน่อยนะครับวันนี้ บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังเพราะว่า วันนี้มันเป็นอันนี้นะครับ
มื้อเสียอกเสียใจมื้อบ่สบายดี จักสิเอาดมตัวใดเนี่ย
เฮ้อลมมาเย็นดีตัวละ ซื่นแหน่จักหน่อย ถอนแล้วซื่นแล้วปัน
ซื่นแล้วบ่
ซื่นแหน่จักหน่อยนะครับ
อ่ะ
ปลูกบ่
บ่แล้วปลูกจั่งใด อยู่หั้นก็กินให้มันหมด
ใบยี่หร่างามๆ โอ้มะขามยังอยู่อันหนึ่ง
ส้มเบิ่งซะก่อนมันสิส้มมันใส่บ่เลย
บ่สมซ้ำนี่
บ่มากินส้มก่อน
บ่ใช่ว่ากินส้มบ่
ใส่บ่เลยใส่เลย เป็นดอกงับดอกงับอยู่
เจ้าน่ะบ่
เออ
เอาให้มาไข่ละ มาแล้วเดางับเดางับมาแล้ว สูตรฮัดจัด
นี่คือผง
มันสะเทือนมันเขย่า
โอ้มันไหวเห็นบ่
อืม
แจ็คแมนบ่แมน
ตัวเทใส่แล้วบ่
ฮะ
ตัวคือมันต้องใส่อันนั้นก่อน พ่อ
เบิ่งเกือบเล่าเพิ่นก็มาหาเลยบัด
สดชื่นยามแลง แก้เมื่อยจักหน่อยนะครับผม
มันจะแซ่บแท้บ่เล็ก
แซ่บมันแล้วต้องใส่พริกแห้งนำเพราะว่าเพิ่มรสชาติ ปกติบ้านเราถ้าเราอันนี้น้อยเราตำใส่ ตำพริกแห้ง
ขอจะว่าสิปั๊ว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 จักหน่อย กดไลค์ ให้ผู้บ่าวเล็กพาแซ่บ กดติดตามให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ไปกด นี่หมอไป ขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่อาเคียงหลายๆครับที่กด ไลค์กดติดตามช่องบ่าวเล็กนะครับผม